ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจีจี้ก็อยู่ที่ พี พี Group Friend and Family Sale นะคะ ครั้งนี้นะคะก็ถึงคิวของแบรนด์ Roger Vivier วันนี้ที่รอคอยมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าจุดอ่อนของจีจี้ก็อยู่ที่แบรนด์นี้จริงๆ งานจัดที่ชั้น สาม ฝั่ง Office Central World นะคะเขาลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน ของคือฉ่ำมาก ใครเป็นสาวกบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ไม่รอช้ามาดูคู่แรกกันเลยค่ะทุกคน Belle Vivier สีม่วงคู่นี้คือสวยมาก เห็นแล้วก็คือคว้าเลยทุกคน ส้นเป็นทรัมเป็ตด้วยสูงกำลังดี เหลือหมื่นกลางๆเท่านั้น ส่วนคู่นี้คือ Très Vivier Strass Mou ค่ะทุกคน แค่ Strass Buckle ก็ลดแล้ว แล้วน้องเขาเป็นเดนิมและดู luxu แบบสบายๆ ที่สำคัญเพิ่งออกมาได้ไม่นานด้วยค่ะทุกคน จะใส่ไปช้อปปิ้งคาเฟ่ holiday ใดๆ ก็คือเอาอยู่หมด เหลือแค่ สองต้นๆเท่านั้น มาที่คุณ อาร์ วี Brooch Mou ซาตินคู่นี้ค่ะทุกคน เห็นแล้วก็คือกรี๊ดมากก็คือต้องแทรกตัวไปหยิบแบบสุด น้องเป็นสีเขียวเหนียวซับ buckle ก็คือวิบวับแรงไม่ไหว ตอนวางรวมกับเพื่อนก็คือตะโกนเรียกแม่แบบสุดค่ะ buckle นี้บอกเลยว่าปกติไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งนี้มาคือหมื่นกลางๆ ถูกทุกข้อเบอร์นี้ทุกคนก็คือจะขอใส่ทุกวันยันสิ้นปีไปเลยค่ะ ส่วนคู่นี้จะไม่หยิบคือไม่ได้เลยค่ะ ร่างกายคือพาไปสุดฤทธิ์มาก ก็คือน้อง Slidey Viv สีเหลืองสดใสคู่นี้นั่นเอง ได้ buckle สองข้างใหญ่จึ้ง บอกเลยว่าเล็งมานานแสนนานแล้วนางไม่ถึงสองหมื่น มาที่โทน nude nude แนว Quiet Luxury กันบ้างค่ะทุกคน ก็คือ Viv in the City คู่นี้นะคะ จะใส่ทำงานใส่ประชุมหรือออกงานยังไงก็คือรอดหมด เหลือหมื่นกลางเท่านั้นค่ะ คู่นี้ก็แนว Quiet Luxury เช่นกันค่ะทุกคน เป็นมูแบบเรียบหรูดูมินิมอลมินิใจ เหลือหมื่นกลางเช่นกัน คู่นี้คือ Viv Run Light ค่ะ ใครใส่อยู่จะรู้ว่า sneaker ของโรเจอร์คือใส่สบายมาก เดินทั้งวันก็คือยังชิล ที่สำคัญก็คือเหลือ สองหมื่นต้นๆเท่านั้น ส่วนคู่นี้ก็คือเลอค่ามากค่ะทุกคน น้องเป็น velvet และด้านในเป็นหนังซึ่งนุ่มมาก และในส่วนของ buckle ก็คือตะโกนแบบร้อยเดซิเบลไปเลยค่ะ มีทั้งหมด สอง สี แล้วที่สำคัญคือเหลือหลักพันค่ะทุกคน หลักพันดิฉันจะต้องทำยังไง Hotel Vivier คู่นี้ก็คือนางเป็น fur ค่ะ ใส่แล้วก็คือได้ feel ลูกพญานาหมื่นสุด เหลือหมื่นนิด ๆ ค่ะ บอกเลยตกใจมากค่ะ เพราะว่า Flower Strass ก็มาทุกคนปกติ buckle นี้เจ็ดกว่า นี่เหลือหมื่นต้น เข็มขัด Flower Buckle ก็ต้องเข้าค่ะทุกคนเหลือหมื่นต้นเช่นกันน้องไปไวมาก ปิดท้ายด้วยกระเป๋า Viv Ladybug ค่ะทุกคน ทั้ง Velvet เอยทั้ง Buckle เอยก็คือฉ่ำจนต้องกรี๊ดเหลือ สองหมื่น กลางๆ เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากมาวันนี้ยังทันนะคะ และอย่าลืมลงทะเบียนก่อนเข้างานย้ำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ